จึงร้องขอวิงวอนดวงดาวช่วยมาชี้ ไม่หยุดยั้งเพื่อฟังสัญญาณระวังภัย
สวัสดีครับคริส พีรวัสครับ
ครับณนนท์กรภัทรครับ
เขาบอกว่าถ้าขอพรได้หนึ่งข้อ อยากขออะไรครับณนนท์ครับ
ขอให้เธอได้พบรักที่จริงใจครับ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ผมสองคนน่าจะขอเหมือนกัน ขอให้รวย ก็วันนี้นะครับผมเข้าฉายแล้วนะครับกับแอนิเมชันเรื่อง Wish นะครับผมจากดิสนีย์นั่นเอง อยากเชิญชวนทุกคนมาดูนะผู้กำกับเป็นคนไทยด้วย
เป็นเรื่องในวาระของดิสนีย์ครบ100 ปีพอดีนะครับผมก็มาดูกันเยอะๆนะครับ
มาสนับสนุนกันแล้วก็เชื่อว่าเพลงต้องเพราะแน่นอนครับ
แปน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 
เรียกเจดามุโต
ย่าโอเค โปรดส่งใครมาโปรดส่งใคร อยากขอเงินรวยถูกหวย
ขอให้รวย
อ่ะรวยรวย ขอให้มีเวทมนต์ ขอให้มีกล้าม ขอให้กล้ามใหญ่ ขอให้มีพลัง
ขอให้ว่ายน้ำเก่งเป็นนักว่ายน้ำขอให้เป็นดาราขอให้เป็นโมเดลนางแบบ ขอให้เป็นกามเทพ
สนุกค่ะ ชอบเกมทุกเกมเลยมีแต่ความสนุกสนานทั้งงานเลย
กิจกรรม fan screening นะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองนะรู้จักหนังแนวใหม่ ๆ มากขึ้น
รู้สึกมันเป็นประสบการณ์ใหม่อย่างหนึ่งเนาะแบบที่เราได้ดูหนังกับศิลปินที่เราชอบแล้วก็อาจจะเปิดใจดูหนังแนวใหม่ ๆ มากขึ้นแล้วเป็นประสบการณ์ดีๆ อีกอย่างหนึ่งค่ะ
โอ้ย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 